ท่านอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนนี่มีความเครียดติดนู่นนั่นนี่นะคะเชื่อไหมคะว่าเสียงเพลงเนี่ยมันช่วยได้จริงๆช่วยยังไงช่วยได้ยังไงนั่นแหละค่ะไปฟังเลยค่ะ ีเป็นหนุ่มนอน สมมผมว่าร้องผิดไปนิดหนึ่งคุณรัชนีร้องผิดไปนิดหนึ่ง,ร,ง,งร้องผิดยังไงจอดเรืออะไรนะจอดจอดเรือเวว่าอันนี้เขาจอดรถครับไม่ได้จอดคับพี่จอด,รถ,ดรถเวว่า <laughs> ต้องอย่างนี้ครับอ๋อ <laughs> คู่เรือเสือยังคู่ป่าแกร้องว่าจอดเรือเววาไม่มีใครจอดเรือเลยครับจอดรถฟังจะเต็มเลยดูดิไม่มีใครขับเลยนะไม่ใช่แบบแกร้องได้แบบโอ้โหคือเขา<ะ>ไม่อยากไปแหละแต่มันไปไม่ได้เอารถติดเหรอรถติดไม่ใช่ก็จอดฟังเล่ว นี่คือช่วงเทศกาลแล้วผู้สื่อข่าวเอาแล้วังนี้ทาไมไม่มีรถเลยเอาก็ขาออกก็ขาเข้าอ่ะคุณตอ๋ออันนี้ขาหนีออกจากรุงเทพบมันคือไปไม่ไปไปไม่เยอะไงก็เลยมีน้อยแต่ถ้าไปเยอะมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะติดกันเป็นพลวนอย่างนั้นนะคะอผมก็นึกว่าเขาจอดฟังไม่ใช่ฟังพี่เขาดูสิความติด <No. S 1> โอ้โหคือสนิทเลยนะคะไม่ใช่ว่าค่อยๆไปนะโโอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นด่านค่ะคุณผู้ชมคะมด่านตรวจหนองสเสม็ดจังหวัดบุรีรัมย์โอบุรีรัมย์ค่ะแล้วเสียงที่เพราะๆเ,เนี่ยไม่ใช่ในักร้องอาชีพนะคะแต่เป็นเสียงของจ่าสิบโทมนัสยืนชีวีหรือว่าจ่านัทหัวหน้าชุดฐานพรานด่านตรวจหนองสเสม,ม็ดหน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารพรานที่26อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์อ่านี่แกแกไปอำนวยจราจรลองฟังตรงนี้ไหมว่าแกอำนวยาวยังไงไ่น้องครับสายตามันไปเรื่อยๆนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับาข้างหน้าเส้นทางจราจรลดลงนิดหนึ่งนะครับเหลือสองช่องทางนะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังนิดหนึ่งนะครับมีการบีบเส้นทางจราจรเข้าเหลือสองช่องนะครับก่อนที่จะลงเขาช่องตะโกนะครับทางจะแคบลงนะครับทางจะแคบลง เพราะฉะนั้นใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ3กิโลก็จะผ่านละนะครับ3กิโลก็จะผ่านเขาช่องตะโกแล้วนะครับเขาช่องตะโกก็ตรงนั้นจะมีทางโค้งเลยผมก็จำไม่คายอยู่นะผ่งขวาได้เปรียบนะครับ ั่งขาจะได้เปรียบเนื่องจากฝั่งซ้ายมีหลายช่องทางหล้อเกินคือแยงพูดก็เพราะนะเอาจริงๆนะแต่ก็เป็นคนนุ่มนวลนะจานัฐเนี่ยนะคะจะจุดที่แกอยู่ก็คือทางหลวงหมายเลข348เชื่อมต่อระหว่างตาพระยาสะแก้วกับอำเภอโนนดินแดงบุรีรัมย์คือเวลาเวลารถสัญจรได้แกก็พูดเพื่อระบายการจราจรเนาะแล้วบอกข้อมูลจราจรแต่พอเวลารถติดไปไหนไม่ได้แกก็จะร้องเพลงให้ฟังเอาดีกว่าว่า นะเือไม่เครียดก็เราฟังเพลงไประหว่างนั้นนะครับช่วยได้ไหมประหนึ่งว่าในรถของแต่ละท่านไม่มีวิทยุนะฮะจะนับค่ะเผื่อไปเจอที่ไหนจะนักที่ก็ได้น่ารักดีนี่ก็แม่ดูแล้วก็น่ารักครับท่านผู้ชมครับนี่แหละพบค่ำโชว์ก็โชว์สไตล์นี้แหละของพบค่ำโชว์นะครับ